Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me.
ก่อนอื่นก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Generation Zero นั่นเอง ก็วันนี้ผมก็จะมานะฮะล่าในส่วนของบอส Reaper นะครับ ในโหมดกอริลล่านะครับว่าบอส Reaper เนี่ย ในโหมดกอริลล่ายัง drop ของดีอยู่หรือเปล่านะฮะเพราะว่าจากที่เรา เคยลองล่ากันมาเนี่ย Reaper ในโหมดกอริลล่านี่คือแบบแทบจะไม่ drop ปืน 6 ดาวเลย เพราะว่าเราตายกันบ่อยนั่นเอง แต่มาวันนี้เดี๋ยวเราจะมาล่า Reaper นะแต่ว่าผมจะล่าแค่คนเดียวเพราะว่าถ้าหลายคนเนี่ยถ้าตายกันเยอะๆเนี่ย อัตราการ drop อาจจะ drop ลงก็ได้อาจจะต่ำลงก็ได้เผลอๆไม่ได้เลย ก็เลยมาลองล่านะฮะคนเดียวดูนะครับโหมดกอริลล่า จะได้ของดีบ้างหรือเปล่า โอเคฮะ โอเคมา Reaper มาแล้วลูก นะฮะตอนนี้ก็ มาแล้วครับ Reaper <laughs> หุ่นเยอะจัด มาลองดูซิว่า จะได้ของดีมั่งหรือเปล่านะฮะตายมั่งนะฮะ ตายมั่งไม่ตายมั่ง <laughs> พยายามจะเอาชีวิตรอดให้ได้ในโหมดกอริลล่าเนี่ย แม่งยากจริงกอริลล่าเนี่ยอุ้ยป่าควรอีก Reaper อยู่ไหนโอเค อ่ะ จะปล่อยมันอาละวาดไป อ่ะเดี๋ยวขึ้นด้านบนดีกว่าด้านบนน่าจะปลอดภัยสุดอ่ะเพราะว่า hunter มันเข้ามาไม่ได้เหมือนกัน โอเคแตก อ่ะอันนี้ในโหมดกอริลล่านะครับอ่ะ เกมอ่ะเนี่ยฮะกอริลล่าโหมดนะครับมาดูซิ กอริลล่า โอ้ยถลอกอุ้ยอุ้ยอุ้ย โอเคตายหนึ่งไม่เป็นไรตายไป อุ้ย อุ้ยหมา เฮ้ยติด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  โอ้โหตายสอง โอเค อ่ะเราตายไปสอง ไม่เป็นไร ลองดูดิเราตายไปสองแล้ว <laughs> เราตายไปสองแล้วแม่งเดินติด อุ้ยเปิดแก๊ส โอเค ไม่มีปัญหาเปิดแก๊ส ขอเดี๋ยว รัศมีมันไกลขนาดนั้นเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยพิษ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  อุ้ยเอาเชี่ยคุยเปลี่ยนปืนทำไมล่ะโอ้โถเอ้ยตายไปสี่ โอเคควันแดงควันแดงงั้นเหรอ ควันแดงงั้นเหรอควันแดงเจอปืนช็อคกูหน่อย อ่ะ ทันไหมโอเคปืนช็อคทันนะครับ ต้องปืนช็อคเท่านั้น โอเค อ่ะตายไปสี่ <laughs> กูตายไปสี่ เฮ้ย สองกระบอก เอาวะ นี่กูดวงปะเนี่ย คือที่เราเล่นเนี่ยแบบไม่ออกเลยเนาะ รำคาญนะรำคาญโอเคฮะเดี๋ยวเราไปตัวต่อไปกันเลยดีกว่าครับอันนี้คือ Reaper ที่เราตายไปสี่ <laughs> โอเคไป โอเคฮะเดี๋ยว Reaper ตัวต่อไปมาแล้ว <laughs> Reaper ตัวต่อไปแกโอ้โห แล้วมันเลือกเกิดดีนะ <laughs> เรามาเกิดตรงนี้ด้วย โอ้โห ทำเลคือแบบ ทำเล Reaper เลยนี่หว่าตรงนี้ แตกหนึ่งโอ้โหทำเลมันไม่ให้ว่ะ เอื้อโดนตายไปสอง อ่ะไม่เป็นไร โอ้รำคาญหมา อุ้ยแตกโอ้โหไม่ทันฮะแตกไปสามโอเค โอเคอ่ะฮะ Reaper นะฮะผมใช้กระสุนช็อคไปเลยกันเพราะว่าตอนสุดท้ายเนี่ยเรายิงมันไม่ทันอยู่แล้วตอนมันระเบิดตัวแหละฮะ โอเค ไอ้หมามาดูดิไอ้หมามาดิ วิ่งจังเลยมึงเนี่ย โอเคฮะ มาดูสิ โอ้โห AK AK มาว่ะเฮ้ย ยอดเยี่ยมอ๋อมาได้ skin มาด้วย ได้ของแต่งตัวมาแล้วก็ได้ AK มาด้วยนะครับอันนี้คือ Reaper ตัวที่2มันจะตายไป3รอบนะตัวนี้ โอเคฮะเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันดีกว่า เฮ้ยเหมือนจะวิ่งมาเว้ย มา เดี๋ยวกลับบ้านก่อน เฮ้ยแกนั่นน่ะ มาตรงนี้สิ นี่แหละที่ต้องการน่ะเดี๋ยวแต่ตรงนี้น่าจะหลบได้อยู่มั้ง อ่ะตรงนี้น่าจะได้อยู่ โอเคแตกอ่ะเรียบร้อยแล้วฮะ Reaper อย่างนี้เราก็ยิ้มเลยอย่างนี้เราก็ยิ้มเลย อุ้ยหมาพัก อุ้ยเกือบไป เฮ้ย เฮ้ยแก๊ส เอ้ทันเอ้ไงก็ทัน ปั๊มยาแล้วก็ หามุมยิงก่อนอ่ะ Reaper มาเลยเล่นเป็นหนังอินเดีย <laughs> เล่นเป็นหนังอินเดียเลย Reaper ตัวนี้ โอเค เฮ้ยโปรแกรส ลุกก่อน แล้วก็ reload ทันไหมเนี่ย ไม่แน่ใจว่าทันเปล่าเดี๋ยวลองดู โอเคทันอู้ยังไงก็ทันอย่างนี้ มาเอามาเลย ไปลุดก่อนเลยลุดก่อนเลย Reaper ลุดก่อนเลยเดี๋ยวศพหาย <laughs> SMG แต่ว่ามันได้ skin มาเว้ยถ้าทุกรอบที่ได้ปืนกระบอกเดียวมาเนี่ยมันจะได้ skin มาด้วย โอเคไป หมดไหมมันจะหมดแล้ว มาสนใจฉันนี่ไงมาแล้ว เยี่ยมเลยมาอย่างเงี้ยเยี่ยมเลย เยี่ยมติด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 โอ้โหติดไว้เมื่อกี้ ตรงกิกกี้ซ้ำ หนักเชี่ยแล้วเนี่ย วางวิทยุเลย อ่ะ ทันไหมเนี่ยโอ้ย ไม่น่าทันว่ะ โอเคทัน ที่อะไรก็ไม่รู้แม่งเอ้ย ไอหมาเฮียมา Reaper ตายก่อนระเบิดตัว <laughs> ว่าได้ของดีอยู่นะได้สองอย่างเลย ส่วนหมาช่างมันช่างหัวมัน โอเคได้ในส่วนของ AG4 แล้วก็ SMG มา เอาเรื่องอยู่นะ อันนี้คือเราตายแบบตายเยอะเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> แม่งเอ้ยอะไรก็ไม่รู้มาเกิดทำส้นตีนอะไรก็ไม่รู้ในนี้ <laughs> ช่างแม่งอ่ะมาดูดิเราตายไปหลายรอบมากเลย ได้ข้องอยู่นะที่ตายเนี่ย โอเค มา เลเวล90เยี่ยมจัดเลย ไป โอเคครับก็หลังจากที่เราได้ล่านะฮะ Reaper ในโหมดกอริลล่านะครับ ไปประมาณ5ตัวอ่ะ5ตัวแล้วกันตีสัก5ตัว <laughs> ผมจำไม่ได้5ตัวป่ะอ่ะประมาณ5ตัวแหละนะครับที่ของที่ได้นะจากบอส Reaper นะครับในโหมดกอริลล่านะก็มีตายมั่งไม่ตายมั่งนะครับแล้วก็มี Reaper ระเบิดตัวก่อนนะครับ แล้วก็ส่วนมากใน Reaper จะตายก่อนระเบิดตัวทิ้งระเบิดตัวครั้งสุดท้ายนะครับตอนควันสีแดงจังหวะมันยิงไม่ทันจริงๆกิกกี้มันเยอะ <laughs> กิกกี้มันเยอะแล้วก็ไม่อยากเอาป้อมปืนไปด้วยมันหนัก <laughs> เปลืองกระสุนปลาล่า เปลืองปลาล่าถือว่าคุ้มอยู่นะ สำหรับผมถือว่าคุ้มอยู่เพราะว่า อย่าง <coughs> น้อยเนี่ยได้ปืนที่ใช้งานมาละอย่างพวก SMG หรือว่า AK นะ <laughs> ถือว่าคุ้มแล้วกันถือว่าคุ้มแล้วกันเพราะว่าเธอก็ยังถือว่าได้ของดีอยู่นะครับ ก็ถ้าใครจะล่าปืน6ดาวนะครับในส่วนของ Reaper เนี่ย เลเวลตัวละครนะฮะจะเท่าอาจจะเลเวลเท่าไหร่ก็ได้ อันนี้ผมเป็นตัวละครเก่านะตัวละครจานแดงนี่ไง <laughs> ตัวละครเก่าตัวละครจานแดง ก็โอเคฮะก็สำหรับเกม Generation Zero ก็ขอทิ้งท้ายไปเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะฮะก็เอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย